creator ทุกคนที่เป็น creator ของ Facebook แน่นอนว่าคุณต้องพบเจอปัญหาเกี่ยวกับพวกนี้ถูกไหมปัญหาเนี้ยหลักๆเลยนั่นคือเรื่องของลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์เพลงที่ใช้ในการประกอบคลิปของเรา บางครั้งนะครับ เราอยากจะมีเพลงเป็น background music หรือเป็น sound effect ที่เอาไปประกอบกับคลิปของเราถูกไหมไม่ว่าจะเป็นคลิป reel คลิปยาว 3 นาที หรือคลิปอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ในการโพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ และบางครั้งเองเราพบว่าเสียงเพลงหรือเสียง background music ที่ทางแพลตฟอร์มนั้นน่ะให้เรานำมาประกอบ อย่างเช่นของ Facebook เองเนี่ยจะมีเวลาเราลงคลิป reel ถูกไหมทุกคนจะเห็นว่ามีช่องเขียนว่าให้เพิ่มเพลง แต่เพลงพวกนี้เมื่อเราเลือกมาใช้นะมันติดลิขสิทธิ์เว้ยแล้วทีนี้เราจะใช้เสียงไหนอะที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์ แล้วมันมีวิธีการไหนบ้างที่เราจะมั่นใจได้ว่าเพลงที่เราโพสต์ลงไปน่ะมันไม่ติดลิขสิทธิ์แน่ๆเพราะบางคนโพสต์ไปใช่ไหมยอดวิวขึ้นไปเป็นหลักพันหลักหมื่นแต่ติดลิขสิทธิ์เราดันต้องมานั่งลบคลิปพวกเนี้ยออกไปแล้วยอดวิวเรามันก็จะหายไปด้วยถูกไหมครับ ทีเนี้ยผมก็อยากจะมาแชร์สิ่งที่ผมรู้ให้กับทุกคนได้ทราบนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะครับ ว่าผมไม่ใช่กูรูนะแล้วก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไรทั้งสิ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผมเพิ่งจะเปิดโหมดมืออาชีพเนี่ยได้แค่เดือนเศษๆนะครับ แล้วก็ช่องผมเนี่ยมีผู้ติดตามอยู่แค่ 2,000 กว่าคนเท่านั้นเองนะครับ ไม่ใช่ช่องเด่นช่องดังอะไรทั้งสิ้นแต่ผมอยากจะเอาความรู้เล็กน้อยของผมนี่แหละมาแชร์ให้กับชาว creator ทั้งหลายได้รู้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าที่ยังไม่ทราบเรื่องนี้นะครับ มาช่วยๆกันแชร์เพื่อที่จะทำให้เราสามารถพัฒนาคลิปของเราให้มันดีขึ้นได้นะครับ ไปครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าวิธีการมันทำยังไง แล้วมันจะยุ่งยากหรือซับซ้อนอะไรขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าเนาะ
เริ่มแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปยัง Google นะครับแนะนำให้เป็น Google Chrome จะดีกว่านะครับเข้ามาแล้วก็พิมพ์เลือกไปได้เลยว่าเป็น collection เสียง Facebook พิมพ์ keyword นี้ไปได้เลย มันจะขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็เลือกไปนะครับ เป็นอันนี้เลย อันแรก collection เสียง Facebook พอเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ซึ่งไอ้รูปโปรไฟล์เนี่ยผมล็อกอินไว้แล้ว ส่วนคนที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะก็ล็อกอินเข้าเหมือนกับเราเข้า Facebook ปกติเลยทำตามขั้นตอนก็จะขึ้นหน้านี้มา ในนี้ก็จะมีเพลงมากมาย ให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลือกนำไปใช้ เพลงจะมีหลายแนวมากนะครับ ทุกคนสามารถเลือกแนวเพลงได้เลยว่าชอบเพลงแนวไหนที่จะเอาไปประกอบกับคลิปเรา ให้มันตรงกับบรรยากาศในคลิป รวมถึงว่าอารมณ์ของคลิปวิดีโอเรานะครับทั้ง mood และโทนต่างๆว่าเราสามารถเลือกไปใช้ได้เลยว่าเป็น mood ไหนโทนไหน แล้วก็ในเรื่องของระยะเวลาก็สามารถเลือกได้ครับเสียงว่ามีเสียงร้องหรือไม่มีเสียงร้องเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายเลือกได้หมดเลย ให้ผมเลือกมาเป็นแนวเพลงอินเดียให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็จิ้มไปเลย มันก็จะขึ้นมาเป็น Indian song นะครับ เราเลือกไป แนวเพลงอินเดียก็ได้มาแล้ว ทีนี้เราก็มาดูข้อความด้านบนนะที่เขาเขียนไว้เห็นไหมเขาจะบอกว่าเสียงเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้กับทุกๆผลิตภัณฑ์ในเครือ Meta นะครับ นั่นหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือผลิตภัณฑ์อื่นในเครือ Meta มันสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ เนี่ยแม้แต่พวก Sound Effect พวกเนี้ย ก็สามารถนำไปใช้ได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น เราก็สามารถจิ้มเลือกไปได้เลยนะครับ ว่าเราอยากจะได้เสียงแบบไหน sound แบบไหน หรือว่าอารมณ์ประมาณไหนนะครับ เราสามารถเลือกได้หมดเลย มีเยอะมากๆนะครับในนี้ให้เราได้เลือก เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้แบบตามใจเลยนะครับ ว่าอยากจะได้อารมณ์แบบไหน ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ว่าเราจะนำเสียงเนี้ย มาเก็บไว้ในเครื่องเราได้ยังไงเพื่อนๆเห็นปุ่มลูกศรชี้ลงใช่ไหม สมมติผมเลือกเพลงนี้นะครับเพลงอินเดียเพลงนี้ผมก็จิ้มเข้าไป เขาจะถามว่าเราจะไปบันทึกที่ไหนนะครับ อันนี้ผมเลือกบันทึกในแอปไฟล์ซึ่งอยู่ใน iPad แล้วก็ในตระกูลที่เป็น iPhone iPad ของ Apple นะครับ เลือกมาผมเลือกบันทึกที่นี่ผมสร้างโฟลเดอร์ไว้แล้วนะครับ ก็บันทึกเข้าไป แค่นี้ เราก็ได้เพลงมาไว้ในเครื่องของเราแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่แอปไฟล์ เมื่อเราเข้ามาที่แอปไฟล์เนี่ย เข้ามาดูในโฟลเดอร์ที่ผมเลือกไว้ เพลงที่ผมดาวน์โหลดไปเมื่อกี้ก็มาอยู่ใน iPad ผมแล้ว เปิดเสียงได้แล้วทีนี้ แค่นี้เราก็ได้เพลงจาก คอลเลคชันเสียง Facebook มาไว้ใน iPad ของเราแล้วเพื่อที่จะนำไปประกอบกับคลิปวิดีโอของเรานะครับ
เพียงแค่เท่านี้เองนะครับ เพื่อนๆก็จะมีเพลงเพราะๆหรือว่า Sound Effect เจ๋งๆนะไปประกอบกับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆได้แล้ว โดยที่ไม่จำเป็นต้องมานั่งกังวลเรื่องลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น โอเค ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ หรือว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม หรือว่ากดคอมเมนต์ไว้นะครับ ในส่วนของคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการนำเสียงออกจากแอปไฟล์นะของ iPad หรือว่า iOS นะครับ ซึ่งผมใช้เป็นตระกูล iOS เนาะ ว่าจากแอปไฟล์นะนำไปใช้กับโปรแกรมตัดต่อยังไง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปหน้า เพราะว่าถ้าอธิบายคลิปเดียวเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ